ไม่ได้สะบัดผมสะบัดมือ
อ่า
เฮ้ยก้าเมื่อกี้ตอนไปจับเสื้อแมงโดนเอวเว้ย ตื่นเต้น โอ๊ย งงดิ
อยากให้ลงบอร์ด อันนี้ไปเลย
เมื่อกี้เรา featuring กับคอรัสเธอไปแล้วนะ
เหรอ featuring ยังไง
ลงบอกกันแล้วก็งงเด็กงงเด็กแต่พอลงไปแล้วแบบเอาดิเอาดิ เดี๋ยวเราจะลาลาแล้วลาไหมลาก่อนไหมหรือว่ายังเสียดายแฟนคลับหรือยังไง
นี่นี่นี่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากจะพูดด้วยอีกนิดหนึ่งนะ
ได้มา
รักจังเลยกระเทยตัวเป็นๆรักจังเลยกระเทยตัวเป็นๆแต่กระเทยไม่มีเมนก็งงเด่นงงเด่น
ชอบจังผู้ชายหน้าตีชอบจังผู้ชายหน้าตีพอกระเทยวิ่งก็งงเด่งงเด่
เออ
เห็นไหม
อันนี้ จะแต่งตัวบอยมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ
ถ้าจะขนาดนี้จะแต่งตัว
วันนี้
จะเสื้อตัวใหญ่โค้งมาทำไมครับ
วันนี้เจอนางที่ airport คำแรกที่ทักคืออ้าวพี่ทำไมวันนี้ไม่แต๋ว
เออ ไม่เพราะว่าเจอกันที่สนามบินจริงๆเคยเจอกันที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ คือ
กูเป็นตุ๊ดหนักมาก
ไม่ใช่แบบนี้นะครับแล้ววันนี้มาเป็นกาดเฮ้ยน้องน้องเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องเฮ้ย เฮ้ย พี่ใช่พี่เปล่าวะทำไมทำไมวันนี้บอย
คือบอยมันได้เยอะกว่าเว้ย
พี่ก็เลยบอกวันนี้บอยบอยยังซี่อะไรนะ
บอยองเซ่
บอยยังแซ่
เบ เบง
เฮ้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  I'm gonna look at the crazy right now you better I'm gonna.